อ่ะอีดอกส่องกระจกจกด้วยไหม ไม่เตลิดอะค่ะ ไม่เตลิดคืออะไรวะ เตลิดพะนะเตลิดคืออะไรอะ แม่เตลิดคืออะไรอะ เตลิดคืออะไรอะครับ ทุกคนใครรู้พิมพ์มาหน่อยได้ไหมอะ เตลิดคืออะไรครับ เตลิดคืออะไร เตลิด เตลิดคืออะไร เตลิดป้าคืออะไร เตลิดคืออะไรคะ ใครแต่งหน้าเป็นมาสอนหน่อยเด้อ ชอบ เขียนเตลิด ตลอด ตลอดว่าสั้น <laughs> เตลิด อ้าวเตลิด เขียนเตลิด ตลอด ตลอด โอ๊ยน้ำตาไหล เขียนคิ้วตะเลิด แมน ตะเลิดก็คือตะเลิด เตลิดว่าสั้น
Looks so good, yeah, looks so sweet. Looking good.